น้องโนล่าเก่งมาก คุณแม่เจนนี่โพสต์คลิปลูกสาวทำท่าออกกำลังกาย เรียกว่าเป็นบ้านที่มาสายออกกำลังกายจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่รักคุณแม่หน้าแบ๊วอย่างเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร กับคุณสามีมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ที่ช่วยกันดูแลฟิตเรื่องรูปร่างร่างกายและการออกกำลังกายไปด้วยกัน และยังมีน้องโนล่าลูกสาวสุดที่รักที่เห็นภาพพ่อแม่ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่นอนอยู่ในรถเข็น จนตอนนี้น้องโนล่าเริ่มมีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นแล้ว เพราะสามารถจำท่าออกกำลังกายและทำตามที่พ่อแม่บอกได้แล้ว กับคลิปล่าสุดที่คุณแม่เจนนี่ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น นักกีฬาจิ๋วของแม่ กับท่าออกกำลังกายที่ทำเองได้ที่บ้าน โดยเปิดคลิปมาก็เป็นคุณพ่อมิกกี้ แต่คนที่เป็นโค้ชทำท่าให้ดูนั้นเป็นน้องโนล่า เรียกว่าล็อกท่าเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ
หนึ่งท่าที่สามเราจะลงไป plank ครับ plank วิดพื้น plank วิดพื้นได้ไหม plank plank วิดพื้นวิดพื้นท่าที่สามเราจะลงมาท่า plank นะครับแบบนี้ค้างไว้กี่วิคะ5 วินาที4 3
คลิปนี้มีแต่ความว่าน่ารักเต็มไปหมดจริงๆเลยล่ะค่ะ พี่ๆเห็นน้องโนล่าแล้วกดไลค์กันรัวๆไปเลยด้วยความเก่งของนักกีฬาจิ๋ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ